กันปะเนี่ย
เดี๋ยว ร้องเพลงเป็นปะเนี่ย
โอ้โหพี่ผมคนกินเหล้าผมสังสรรค์ร้องเพลงเป็น
เพลงอะไรเพลงอะไร
ชอบ
ชอบบรรยากาศ
ใช่ชอบ
ชอบแม่ชอบแม่
ชอบ
ชอบก็ให้แม่
โอ้ย จำไม่ได้เนี่ย
ร้องให้เพื่อนรู้ด้วยสิเขาจะได้ตามได้
ร้องกันบ่อย
เอาอีกเพลงนึงอีกเพลงนึงอีกเพลงนึง
เพลง
มา
เมาทุก
นี่ มา
เมาเหล้าเช้าสายก็หาย
มองเขาเปิดประตูให้เปียงอ่ะมองเขาเปิดประตูให้เปียงอ่ะ
มงคล
ไอ้เหี้ยมา
ร้องนะ ไหนร้องมงคลมงคล
มงคลเปิดประตูให้เปียงอ่ะมงคลเปิดประตูให้เปียงอ่ะ
ไม่ส่งซิกเลยนะนะไอ้สัตว์
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ไม่ส่งซิกเลยนะนะไอ้สัตว์
ไอ้กูไปโดนแล้วงั้น
เอ็งร้องดี